มาก็วันนี้คลิปนี้มาพบกับน้องการ์ดอีกแล้ว ก็ วันนี้พา Z Edition นะคะ หน้าหล่อ ใส่แม็กจะทรงลงล้อให้ คันนี้ก็แถม ชุดล้อซิ่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะแน่นอนนะคะโฉมร็อกโคเขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ เรียบร้อยก็ ไฟหน้าเดิมโรงงานทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นล้อแม็กตอนนี้นะคะ ใส่แม็กจัดทรงลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ นี่ก็เป็นล้อ TE ขอบ 18 นะคะ ปกติแล้วล้อแม็กต้องดาวเพิ่มนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ใครที่มาจากคลิป YouTube ของการ์ดรีวิวนะคะ แถมแม็กจัดทรงไปเลยนะคะรอๆแล้วก็หูกระจกน้องนะคะ Z Edition แน่นอนนะคะ ฝาครอบแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้ แล้วก็ อ่ะจะพูดอะไรอ่ะรถก็มันก็สวยเนาะมันก็เดิมๆของมันเป็นรถเปิด cab ได้smart cab นะคะรีโว่โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวล้มได้สะดุดรัก <laughs> อ่ะมาดูกันต่อกระจก มองหลังด้านหลังนะคะ จะมีไล่ฝ้าหลังให้นะคะ liner เดิมของศูนย์เลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ มาดูในส่วนของ โซนท้ายบ้าง ก็เขาเรียกค้ำป้ายหรือเปล่า ภาษาวัยรุ่น อันนี้ก็ไม่ค่อยช่ำชองเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดแต่งเท่าไหร่ ก็เป็นค้ำป้ายนะคะ แล้วก็ท่อก็จะเป็นแบบท่อแซดนิดนึงนะคะ ลูกค้าเสียงก็ไม่ได้ดังมาก แต่ก็ไม่ได้เบานะคะ ก็เป็นเสียงที่แบบพอเหมาะพอควรเนาะมือเปิด นี่ กระบะเดิมๆนะคะ ลูกค้า แต่ในส่วนของภายในเดี๋ยวเราไปดูอีกทีค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำล้วนเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าระบบ central lock พวงมาลัย power สีก้าน แอร์แบ็กคู่หน้า 3 นะคะ วิทยุ FM AUX USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็แอร์นะคะ สามารถปรับ control ได้ ตัวนี้ก็เป็นไล่ฝ้าหลังนะคะ แล้วก็หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์แบบแต่ง ถ้าให้แนะนำก็คันนี้มันเป็น 6 เกียร์เนาะใครที่ชอบแบบซิ่งๆหน่อยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ แบบนี้แหละสวย แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พิเศษมาดูกันที่ cab นะคะ สำหรับเบาะ cab ด้านหลังนะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็เป็นตีตู้ จัดแบบเครื่องเสียงให้เต็มระบบเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบอย่าพลาดนะคะ คลิปนี้เพราะว่าเห็นหลายคนสอบถามกันเยอะมากว่าอยากได้รีโว่แต่งเครื่องเสียงมาให้ วันนี้จัดมาให้แล้วไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ สำหรับเครื่องคันนี้อย่างที่แจ้ง 2,400 ซีซีนะคะก็เป็นเครื่องเดิมทั้งหมดเลยนะคะก็เนี่ยตัวแต้ม QC ก็ยังอยู่นะคะระบบเบรก ABS ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คให้กว่า 40 รายการนะคะลูกค้าการใช้งานของตัวรถเช็คให้ทั้งหมดเลยเป็นรถเดิมๆนะคะลูกค้าก็ใครที่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากซื้อรถคันนี้แต่อยากดูรีวิวอยากเห็นเหมือนเสมือนว่าเป็นเรามาดูเองอย่างเงี้ยก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้นะคะ add ไลน์มาเลย 0812386699 สำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันอีกครั้งนะคะก็เป็นตัว Z Edition นะคะ 2.4 รุ่นปี 2019 ประมาณพ.ศ. 62 นะคะราคา 509,000 บาท 509 ไม่ใช่เลข 3 ตัวนะคะราคาขาย 509,000 บาทงวดเริ่มต้นนะคะโปร 0% 12 เดือนแรก 6,500 บาทเท่านั้นหรือจะผ่อนตลอดอายุสัญญาเลย 8,800 บาทนะคะจัดโปรฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะใครที่อยากจองเพียง 99 บาททำสัญญาใช้บัตรประชาชนใบเดียวทั่วไทยนะคะมีบริการเซ็นสัญญาให้แล้วก็ส่งมอบถึงที่หน้าบ้านเลยก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0812386699 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากดูรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับนี้ก็เยอะมากนะคะก็ขอลาไปก่อนอ้าวก็อีกแล้วขอบคุณค่ะ